สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูจะมาเฉลยผกผันของฟังก์ชันแทนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ โจทย์ให้หา arctan ศูนย์นะคะ ค่ะ เราก็จะให้ arctan ศูนย์มีค่าเท่ากับทีตานะคะ เราก็จะได้ว่า แทนทีตามีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ เมื่อทีตาอยู่ในช่วงเปิด ลบพายส่วนสอง พายส่วนสองนะคะ เนื่องจากแทนศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์สำหรับทุกทีตาที่อยู่ในช่วงเปิด ลบพายส่วนสอง พายส่วนสองนะคะ ดังนั้น arctan ศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ ค่ะ ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ ว่า arctan ศูนย์เท่ากับศูนย์ค่ะ เรามาดูข้อที่สองกันต่อเลยนะคะ ข้อที่สอง โจทย์ให้หา arctan หนึ่งนะคะ ข้อนี้ก็เช่นเคยนะคะ เราก็จะให้ arctan หนึ่งมีค่าเท่ากับทีตานะคะ เราก็จะได้ว่า แทนทีตามีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ เมื่อทีตาอยู่ในช่วงเปิด ลบพายส่วนสอง พายส่วนสองค่ะ เนื่องจากแทนพายส่วนสี่นะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่งสำหรับทุกทีตาที่อยู่ในช่วงเปิด ลบพายส่วนสอง พายส่วนสองนะคะ ดังนั้น arctan หนึ่ง เท่ากับ พายส่วนสี่นั่นเองค่ะ ค่ะ ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะว่า arc tan หนึ่ง มีค่าเท่ากับพายส่วนสี่ค่ะ เรามาดูข้อที่สามกันต่อเลยนะคะ ข้อที่สาม โจทย์ให้หา arc tan root สามค่ะ เราก็จะให้ arc tan root สาม มีค่าเท่ากับทีตานะคะ เราก็จะได้ tan ทีตามีค่าเท่ากับ root สามนะคะ เมื่อทีตาอยู่ในช่วงเปิด ลบพายส่วนสองพายส่วนสองค่ะ เนื่องจาก tan พายส่วนสาม มีค่าเท่ากับ root สาม สำหรับทุกทีตาที่อยู่ในช่วงเปิด ลบพายส่วนสองพายส่วนสองค่ะ ดังนั้น arc tan root สาม จึงมีค่าเท่ากับ พายส่วนสามนั่นเอง ค่ะ ข้อนี้ arc tan root สาม มีค่าเท่ากับ พายส่วนสามนะคะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ